สวัสดีพี่น้องนักตกปลาทุกท่านครับ มื้อนี้ผมก็มาออกหมายตกปลาชิงหลิว ซึ่งเป็นหมายเดิมกับวิดีโอก่อนหน้านี้ที่ลงไว้ ซ้ำหมายเก่าเบิ่งดู สิหมานบ่ จั่งใด ไปชมบรรยากาศนำกัน มุมกล้องอาจสิติดๆขัดๆแหน่เด้อ โดยสถานที่คับแคบแหน่ พยุกไปตามสถานการณ์ เชิญชมบรรยากาศแบบบ้านๆนำกันครับ
เอ้า โดน โดนครับ โดนแล้ว โอ้ โอ้ย บ่เข้าอีก
หลุด หลุด
โอ้ย อย่ามาหาหลุดเด้อ พอรอดละ เออ ได้แล้วครับ ตัวเมื่อกี้ก็คัก ตัวเมื่อกี้ก็คัก
10 โลพอจัง ต้องเอาละ
ได้แล้วครับ
10 ตัวพอ
ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ครับ ว้าว เอฟเลยครับผู้ ต่อย เอาแม่ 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 เอาให้อยู่ ให้อยู่
แท้
อุ้ย ลากเข้ามา อาจารย์ถอย ถอย ถอย ถอยหลัง บ่ถึง ยังบ่ถึง ยังบ่ถึง โอ้ย อีพ่ออีแม่ ปลาสกางก็ได้ตัวใหญ่แต่ว่า โอ้ ก็ได้ตัวใหญ่แต่ โอ้ มันสามตัวโลเลยเนี่ย
คนชั่วโมงหานี่มันจะใส่หม้อก็
เอา ตอดได้ดินี่ ตอดได้นี่ เอาลงก็ตอดได้นี่ อยู่ครับ อยู่ครับ
ยังพูดได้เว้ย
อยู่ครับ โอ้
ตามมาอีกแล้ว ตามหนีไปเลย ไปเอิ้นมึง
เจ้าขาง โทษครับ โอ้
นี่ก็ได้ปลา
ขอบคุณครับ เอาเลยเว้ย โอ้ย ไวโพด โอ้ย สร้างบุรุษนี่เว้ย โอ้ กระโพด เอาลง เอา ตกได้นี่ ข่อยเอาเลยบ่นี่ เอา โอ้ยแบบงามบ่ถือเสย โอ้ยจึบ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 ลงอีหยังมันก็บ่ถือวะ เอาแม่เอา ใหญ่ ใหญ่ครับ
มาลูก
โอ้ได้ตัวใหญ่แท้ ที่นี่ใช่ล่ะ อยู่ว่าอยู่ว่าอยู่ว่า สู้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 อยู่อยู่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะ
โอ้ย
โอ้ย มันสิขาดก่อน สู้ไปก่อน
บ่อยู่เลย
มันสิเข้าหญ้า
บ่ขึ้นเลยบ่ขึ้นเลย
ดึงดึงออก
โอ้ยบ่ใหญ่นึกว่าใหญ่ ปลาใหญ่โอ้ หางเอ้ย
โอ้ย
ไปไทย อีไทยติดท้องเนาะมันขึ้นมา อีไทยจ้า
โอ้ตัวใหญ่พวก
อีไทยใหญ่ ตกใจเบิดมามันกด ที่แท้คืออีไทย อีไทยใหญ่
โอ้ตัวแบบใหญ่
โอ้โห
โอ้ย มันเด้อ
อีไทยใหญ่
ถอยถอย
โอ้
โอ้ตัวแบบใหญ่
ไทยใหญ่
โอ้อีกแล้วเว้ย เอาดูเด้อ
สุด สุด
มา
โอ้ยหนักว่ะ เอาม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 า
เขาดีแท้
โอ้ย
เอาถอยถอยถอย
สุด
ไข่เต็มท้องอีกแล้วนะ
เอ้ย กลาง โอ้ย โอ้โหมันยกไปใส่
หลุดละตักตักตักมันหลุดแล้วตัก ตักมันหลุดแล้วหลุดแล้วตัก
บ้าเอ้ยเกือบ
มันยังดิ้นตรงแนวตรงแนวอยู่
โอ้ยเกือบ
โอ้ย วาสนา
หมาน ปลาหลุดยังได้อยู่
โอ้ โอ้สุดๆครับ ลูกพี่ขอเซฟตี้เนี่ย ขอเซฟตี้ บ่ต้องบ่ต้องตักเลยตักเลย เดี๋ยว กอบัวกอบัว อ๋อ ครับผม ขอบคุณครับ อ้าว สุดยอดเลยครับ โอ้ ขอบคุณครับ เออ เอาแม่ เอาแม่ เอาแม่
โอ้ย บอกให้กูแย่เลย
ข้าแต่เนี่ยทั้งคืนอยู่ติ เอามา เอามา
หนัก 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 โอ้ย อย่า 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 อย่าเข้าไป อย่าเข้าไป โอ้ ตาย โอ้
บ่ถึง
เด้อ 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 เด้อ
โอ้ โคตรใหญ่เลยตัวนี้ โอ้ สุด โคตรใหญ่
เบิ่งเลยมันหัน
โคตรใหญ่เลย
ครับ
โอ้ โอ้ ตัวแบบใหญ่
โอ้โห โทรศัพท์มาเลย
โอ้โห แบบใหญ่
ไซส์ใหญ่ครับ
โอ้ย โอ้ โอ้ ยกมา ยกมา บ่ยก บ่ยกว่ะ ได้เสย สิได้พักก่อนอีกแล้วนะ โอ้ ตัวงามอยู่
แล้ว
ขอแก้ตัวนี้เด้อ ตัวใหญ่นี่เป็นโทรฟี่เด้อ มื้อนี้เด้อ ไซส์ใหญ่ให้เป็นผู้ชนะเลยสำหรับค่ำคืนนี้
นี่
โอ้ อยู่ อยู่
โอ้โห หนักมือนะเนี่ย ไม่ต้องกลัวข้องละ เพราะว่าหมากเดียว
โอ้ละ เอา โอ้ย มากินข้าวแล้ว มาก็เฮ็ดกันละเว้ย
มาแล้วจ้า
โอ้ย ข้าแต่เนี่ยปลาเพิ่น เจ้าของก็ได้บ่ได้ซ้ำ โอ้ย เนาะชีวิต โอ้ย ข้าแต่เนี่ยปลาเพิ่น โอ้ ปลา วาย ครับ ครับ ปลากาใหญ่ครับ โอ้ย บ่ทัน เอาแม่ อยู่ หนักเลยนะ หนักเลย โอ้โห หนักเลย นั่นแหละ มันเข้า เข้าแล้ว โอ้โห ตัวใหญ่พร้อม นี่
กิน
ลูกพี่ ฮะ ลูกพี่
ไป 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 เห็นแล้ว ไป ไป มาอยู่ไส
พุ่นหาย เอาแม่ โอ้ย จังสิก็ได้ปลาเนาะคนนี่เนาะ โอ้ย
คนมันหวานเนาะ
โอ้ย ยังดอกเว้ย
โอ้
โอ้ พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
แม่ไข่เว้ย ใหญ่แฮง
สุด
โอ้ หลายเด้นี่ครู
หัว สามอยู่ดอก
สามอยู่ดอก โอ้ สุดยอดเลย อ้าว ผลประกอบการผมครับ
ปลากา ปลากาหลาย โอ้ อันนี้กินบ่ทนกินนะ
โอ้
ซ้ำนี่กินบ่เบิดดอก
สุดๆ เลย พอได้ไปปิ้งแลงครับ
บักนี่นะ
ใหญ่แฮงเนาะ โอ้
ปลากาสามโต
ปลากาสามโต
ปลากาไข่พอ
อีไทยสาม อีไทยสอง สกางสี่โต สุดๆ
แห้งกินบ่เบิดหรอก
มา มา ปิ้งปลานำกันแซ่บๆ ได้ปิ้งปลา ถ้ามีแนวแก่จักหน่อย โอ้ย คักขนาด จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้แหน่เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ